สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกๆคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง BeforeTheMatch นะครับ ประจำวันศุกร์ที่ 8 มกราคม 2564 นะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดคุย ก่อนเกมนะครับ เอฟเอ คัพรอบที่ 3 นะครับ ก็ เป็นนัดแรกที่เรา เล่นในบอล เอฟเอ คัพนะครับ ในรอบที่ 3 นะครับ เพราะว่ารอบนี้ทีมในพรีเมียร์ลีกก็จะ มีลงเตะนะครับ มีส่วนร่วมในรายการนี้นะครับ ผมก็ เราจะเปิดบ้านนะครับ สแตมฟอร์ดบริดจ์รับการมาเยือนของมอร์แคมป์นะครับ ทีมจาก รู้สึกจะลีก 2 นะ เดี๋ยวผมเช็คอีกทีหนึ่งนะครับ สักครู่นะ มอร์แคมป์นะครับ รู้สึกว่าทีมดิวิชั่น ลีก 2 นะครับลีก 2 นะครับดิวิชั่น 2 นะครับ เป็นลีก 2 ที่เราจะเจอนะครับ ก็ มันก็ อดคิดไม่ได้นะครับว่า มันจะเป็นเกมที่ หลายๆคนก็คาดหวังว่าเชลซีจะ เก็บชัยชนะเพื่อ เรียกขวัญกำลังใจกลับมานะครับ หลังจากที่ 6 เกมหลังสุดเนี่ย โอ้โห คือ รู้สึกว่าจะเก็บชัยชนะไปแค่เกมเดียวนะครับ แล้วก็แพ้ไปถึง 4 เกมนะครับ แพ้เยอะนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็ โอเคครับ เราไปฟังบทสัมภาษณ์ของแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับ ก็ได้พูดไว้ก่อนเกมนะครับ ก็ เริ่มจากสภาพทีมนะครับ ก็ยืนยันนะครับว่าริสเจมส์นะครับ อันเดสคิสเตนเซนแล้วก็ เอ็งโกโลกองเต้จะลงช่วยทีมไม่ได้นะครับ ในรายของกองเต้เนี่ยก็อย่างที่ทราบนะครับว่าโดนใบเหลืองในนัดกับแมนซิตี้เนี่ยก็ ทำให้ครบใบเหลืองครบ 5 ใบนะครับ ก็จะโดนแบน ก็คือคงจะโดนแบนฟุตบอลถ้วยในประเทศด้วยนะครับ รวมถึงพรีเมียร์ลีกด้วย แต่โชคดีนะครับที่มาแบนในนัดนี้นะครับ แล้วก็ส่วนริสเจมเนี่ย ก็ไม่ได้ก็ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่บ้างนะครับนะ ก็จะลงช่วยทีมไม่ได้นะครับ ส่วนอันเดสคริสเตนเซนเนี่ยแลมพาร์ดได้พูดถึงตอนท้ายนะครับ ก็ค่อยว่ากันอีกทีนะครับ แล้วก็พูดถึงอนาคตของเกป้านะครับ ก็มีข่าวมาเยอะนะครับว่า เหมือนมีแนวโน้มว่าเชลซีจะปล่อยเขาออกจากทีมนะครับ ไม่มกราก็ซัมเมอร์อะไรอย่างนี้นะ แลมพาร์ดบอกว่า คือตอนเนี้ยตัวเกป้าเองก็ลงซ้อมกับทีมได้อย่างดีนะครับ ดีมากเลยด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็ทัศนคติของเขาก็ ทัศนคตินะครับ ก็ยอดเยี่ยมนะครับ เป็นนักเตะยังเป็นนักเตะของเชลซีอยู่นะครับ ดังนั้นตัวเขาเองเนี่ยเขาจะไม่พูด ถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในเดือนมกราคมนะครับ ก็ พูดปัดๆไปนะครับ ไม่อยากจะพูดถึงนะครับ ส่วนเรื่องโควิด -19 นะครับ ก็อย่างที่ทราบนะครับว่ามอร์แคมป์เนี่ยมีรายงานว่ามีนักเตะหรือ สตาฟหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับคือมีข่าวว่าติดโควิดกันนะครับก็พอสมควรนะครับ แลมพาร์ดบอกว่าคือทางมาตรการของทางเชลซีเนี่ยก็เขาจะทำอยู่แล้วนะครับก็มีกฎไว้นะครับกับทางพรีเมียร์ลีกนะครับแล้วก็เราจะรับผิดชอบในส่วนของสโมสรเองนะครับในเรื่องมาตรการดูแลในเรื่องโควิด -19 นะครับ กังวลไหมครับกับสถานการณ์ในอังกฤษนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ตัวเลขผู้ติดเชื้อก็เยอะขึ้นสูงขึ้นทุกวันเลยนะครับสำหรับอังกฤษเนี่ยแลมพาร์ดบอกว่า คือการแข่งขันก็ยังต้องดำเนินต่อไปนะครับดังนั้นแต่ว่า ยังไงซะเรื่องสุขภาพเรื่องความปลอดภัยนะก็มาเป็นอันดับแรกอยู่แล้วนะครับ สถิตินะครับ เกี่ยวกับนักเตะของทีมเชลซีนะครับมีหลายฝ่ายก็ยกสถิติมาคนนู้นคนนี้อะไรแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นนักเตะซีเนียร์หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแลมพาร์ดบอกว่า คือจะไม่คิดแยกแยะเลยนะครับในสถิติของนักเตะคนใดคนหนึ่งอยู่แล้วนะครับ คิดในเรื่องฟอร์มการเล่นในตอนนั้นแล้วก็ความฟิตนะครับหมายถึง กลุ่มนักเตะด้วยแล้วก็รายบุคคลนะครับความมั่นใจเนี่ย ในตอนนี้คือได้รับผลกระทบที่สุดแล้วนะครับเรื่องความมั่นใจของทีมนะครับ มันก็ค่อนข้างยากนะครับที่จะแก้ปัญหาแต่ว่า ตัวเขาเองเนี่ยตัวแลมพาร์ดจะเลือกนักเตะลงเล่นในเกมสุดสัปดาห์เนี่ย เอฟเอ คัพเนี่ยเพื่อเก็บชัยชนะนะครับ แล้วก็นักข่าวก็ถามต่อจากคำถามนั้นเลยนะครับว่าคือเป็นเกมเรียกความมั่นใจให้ทีมหรือเปล่านะครับแลมพาร์ดก็บอกว่า คือหนทางเดียวที่จะก้าวข้ามความเสียความมั่นใจไปเนี่ยก็คือเกมอย่างเงี้ยครับคือแบบเราต้องเรียกความมั่นใจไปทำงานหนักกันต่อไปนะครับ เราต้องออกจาก เรื่องเหล่านี้ให้มันเร็วที่สุดนะครับแล้วก็พูดถึงอาการบาดเจ็บของคริสเตนเซนนะครับคือในเกมกับวิลล่าเนี่ย ก็มันเป็นเหตุการณ์ช่วงสำคัญนะครับ มันทำให้ทีมเสียประตูตีเสมอนะครับ แล้วก็อาการบาดเจ็บเขาก็ไม่ได้ร้ายแรงอะไรนะครับแล้วก็เขาจะลงซ้อมกับเราได้ในวันเสาร์นะครับก็คือวันพรุ่งนี้นะครับแลมพาร์ดพูดอย่างนี้นะครับ ส่วน นักเตะดาวรุ่งนะครับเห็นมีข่าวว่าอย่างจูด ซุนซับเบลอะไรนะที่ออกเสียงก็ผิดขออภัยนะครับคือที่เป็นลูกครึ่งอังกฤษไทยนะครับ คือได้ลงซ้อมกับทีมแล้วมีภาพนะครับก็แลมพาร์ดบอกว่า คือเขาได้มีการเรียกนักเตะดาวรุ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นอันโยลินนะครับแล้วก็ ลาฟเมนโตลีลาฟเมนโตนะถ้าอ่านชื่อผิดผมขออภัยนะครับก็เขียนจีโน่หรือวาเลนติโน่นะครับคือเป็นนักเตะในกองหลังนะครับในแนวรับนะครับ อันโยลินเนี่ยเราคุ้นชื่ออยู่แล้วนะครับเป็น กองกลางนะครับแล้วก็จูดซุนซับเบลนะครับ ก็เดี๋ยวผมขึ้นบรรดานักเตะที่แลมพาร์ดพูดถึงแล้วกันนะครับเนี่ยครับ มีเนี่ยครับลาฟเรมโตนะครับ แล้วก็ซุนซับเบลนะครับเฮนรี่ลอเรนซ์นะครับแนวรับลุยส์เบสกองกลางนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะมีกองหลังกองกลางแล้วก็กองหน้าอย่างเจ้าหนูซุนซับเบลนะครับจูดซุนซับเบลนะครับ ก็คือ แลมพาร์ดพูดถึงว่าน่าจะให้โอกาสลงสนามนะครับ คือมันจะเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมของพวกเขาอยู่แล้วนะครับแล้วก็ พวกเขามีศักยภาพดีพอนะครับแล้วก็มีหลายอย่าง ที่จะ ทำสำหรับพวกเขานะครับในรูปแบบต่างๆแล้วก็อาจจะมีลุ้นนะครับมีลุ้นเล็กๆนะครับที่จะมีโอกาสลงสนามใน มานั่งสำรองนะครับแบบคืออาจจะออกสตาร์ทเป็นบนมานั่งสำรองแล้วอาจจะลงเป็นตัวสำรองในช่วงแบบ เกมครึ่งหลังหรืออะไรแบบนี้น่าจะมีส่วนร่วมนะครับใน1ใน5คนนี้ครับไม่คนใดก็คนหนึ่งนะครับผม ก็ประมาณนี้นะสำหรับแลมพาร์ดได้ให้สัมภาษณ์ก่อนเกมนะครับไปดูรายชื่อครับ คือมอร์แคมป์เนี่ยคือข้อมูลไม่มีจริงๆนะครับผมขออภัยด้วยนะครับก็ ไม่รู้จักเท่าไหร่นะครับ แต่ส่วน ของเชลซีเนี่ยคือ3คนแน่ๆก็อย่างที่บอกไปนะครับกองเต้คริสเตนเซ่แล้วก็ริสเจมลงไม่ได้แน่นะครับส่วนฮูสกอร์เขาใส่รายชื่อมาประมาณนี้เลยครับโกเป็นเกป้าอันนี้ผมมั่นใจลงแน่นอนนะครับ แบ็คขวาเนี่ยริสเจมลงไม่ได้ก็น่าจะเป็นเซซ่าอัสปริกเวต้านะแบ็คซ้ายก็จะเปลี่ยนเป็น จากเบนชีเวลก็เป็นเอเมอร์สันนะครับกองหลังเนี่ยผมยังเชื่อว่าลูดิเกอร์ ลงนะครับซูม่าลงหรือเปล่านี่ไม่รู้นะครับอาจจะเป็นโทโมริก็ได้นะครับอันนี้ผมไม่ชัวร์นะครับแต่ผมชัวร์มั่นใจว่าลูดิเกอร์ลงแน่นอนนะครับ ส่วนกองกลางเนี่ย ผมว่าจอร์จินโญ่ลงนะครับ ผมว่าจอร์จินโญ่ลงกับกิลมอร์เลยนะครับแล้วก็ อาจจะเป็นคายฮาวเวสนะครับได้ลงคือเขาได้ลงออกสตาร์ทเป็นตัวจริงแน่นะครับคายฮาวเวสซีเอ็ดคือแลมพาร์ดอาจจะให้ เรียกความฟิตนะครับส่วนซีเอ็ดแบบเรียกความฟิตแล้วก็ให้กลับมาฟิตเหมือนเดิมแล้วคล้ายๆแบบใช้เวลาในการลงเล่นให้ในการเรียกความฟิตไปนะครับโอดอยผมมั่นใจลงตัวจริงแน่แต่กองหน้าเนี่ย ผมอยากให้ชิโรลงก่อนแทมมี่นะครับถึงแม้เกมมันจะเจอกับมอร์แคมป์ก็ตามไม่อยากให้ชิโรนะ แต่ เอาเป็นว่าให้60แล้วกันนะครับชิโร่ลงตัวจริงนะครับแล้วก็แทมมี่40นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องมีเกมกับฟูลแลมนะครับช่วงสุดสัปดาห์หน้านะครับอย่างน้อยเราไม่มีเกมกลางสัปดาห์ก็อาจจะพักแล้วก็อาจจะ มีความฟิตพอในเรื่องของ นักเตะของเชลซีแต่ละคนนะครับในการเรียกความมั่นใจ เดี๋ยวช่วงสุดสัปดาห์เนี่ยวันเสาร์นะครับก่อนแข่งอ่ะผมจะมีคลิปพิเศษแล้วกันนะครับเป็นช่วงพิเศษเป็นช่วงที่ผมเพิ่มเติมขึ้นมาในช่องนะครับก็คือ รอบรั้วคอปแฮมนะครับผมจะตั้งชื่อคลิปประมาณนี้ครับคือช่วงใดชุบเป็นช่วงนะครับรอบรั้วคอปแฮมนะครับเป็นช่วงใหม่ที่ผมคิดขึ้นมาในช่องนะครับผมจะพูดในเรื่องของแฟรงค์แลมพาร์ดเนี่ยนะครับ หัวข้อเดี๋ยว ติดตามกันแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ติดตามช่อง HeartOfBlue นะครับก็ฝากติดตามนะในช่วงใหม่ของผมนะครับรอบรั้วคอปแฮมนะครับ ก็นี่เป็นทั้งหมดนะครับส่วน BeforeTheMatch เกมอ่ะ เอาง่ายๆก็คือผมก็พูดมาอยู่เสมอในคลิปก่อนๆทั่วๆไปนะครับถ้าเชลซีเล่นตามฟอร์มยังไงมันเอาชนะได้อยู่แล้วนะครับแล้วเกมเจอกับมอร์แคมเนี่ย ทีมเหนือกว่าทุกอย่างนะครับอยู่ที่ว่าเชลซีจะกลับมาได้หรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับผมถึงบอกว่า เชลซีชุดเนี่ยดีมากนะครับดีสุดๆจริงๆนะครับ squad depth อะแต่มันยังขาด นักเตะที่มันเป็นแบบ senior ที่เป็นแบบว่าคอยกระตุ้นลูกทีมอะคอยกระตุ้นทีมในสนามนะครับ นะเดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดในช่วง รอบรั้วครอบแฮมแล้วกันนะที่ผมพูดอนาคตเกี่ยวกับแลมพาร์ดเลยนะครับ ว่าจะเอายังไงกันต่อไปนะครับ นะแล้วก็ฝากติดตามแล้วกันนะครับส่วนช่วง BeforeTheMatch เอาเป็นว่านัดเนี่ยเก็บผมมั่นใจเก็บชัยชนะได้อาจจะไม่เยอะนะครับอาจจะไม่ยิงเยอะถล่มทลายแต่อาจจะ น่าจะผ่านเข้ารอบที่4ต่อไปได้นะครับยังไงก็ฝากติดตามนะคือเตะวันอาทิตย์นะครับเวลา 20:30 น.นะครับ beIN Sport ถ่ายทอดสดคู่นี้นะครับ ก็ ติดตามกันได้นะครับสำหรับวันนี้ช่วง BeforeTheMatch ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฝากกด Subscribe ช่อง HeartOfBlue ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ